ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จังหวัดจันทบุรี อนุสาวรีย์สวยมาก สวยจริงๆ และก็งานละเอียดมาก กำลังจะพาไปดูรอบๆสวน สวย แล้วลองมาดูที่ตัดต้นไม้ ตัดได้งดงามจริงๆเลย จะทำลักษณะเป็น bird eye view หน่อย สวยมาก วันนี้แดดดี มาจบลงตรง อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่นี่เป็นสวนสาธารณะของชาวจันทบุรี สวัสดีค่ะ